ร้าน อาหารตามสั่งไอ้ ป๋าโบพี่น้องมาซื้อไอ้ กระเพราเนื้อแดดเดียวกระเพราเนื้องัวแดดเดียวกับ ไข่ดาวพี่น้อง รอเพิ่นเฮ็ดอยู่เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ ร้านเพิ่นกับตรงไร่ตรงนาจักหน่อยกันพี่น้อง นี่เรียบร้อยพี่น้องมาแล้วครับผมกินข้าวนำกันครับผม น้ำอัดลมครับ แนวรองคอ ออกมากินข้างนอกจักหน่อยพี่น้องมัน เบื่อบรรยากาศในห้องแล้วร้อน ครับ40 บาทพี่น้องโอ้ได้หลายพี่น้อง กินกันครับผมฝนก็สิตกพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ คือ ช่วง9 โมง 10 โมงพี่น้อง กินแล้วก็สิไปธุระต่อนะ เสียบกันกับผมเนื้อแดดเดียวนี่เพิ่นใส่ เพิ่น <coughs> เอามาผัดกะเพรานะมันเสียบให้มัน บ่เหนียวนะแห้งๆจักหน่อยพี่น้อง กินแล้วก็สิไป ธุระต่อ หยุดครับมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงาน นี่นะครับ เสียบเลยเปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยนี่แนวรองคอ นี่นะครับ อยู่ข้างๆห้องนะครับร้านเพิ่นร้าน อาหารตามสั่งลุงโบ นี่ก็ตัวอย่างก๋วยเตี๋ยวก็มีครับ เอากินข้าวกันพี่น้อง